ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับเรามาดูกันนะครับ การฟื้นฟูตัวเองของคิวโปนิกเกิลนะครับ นี่นะครับ ท่านเห็นไหมครับเหรียญนะครับ1 บาทคุดครับ1 บาทคุดผ้าครับ เห็นไหมครับ นะครับ ไม่ได้ตากแดดไม่ได้ ส่อง ด้วยแสงไฟอะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่ นะครับ วางเหรียญไว้นะครับ ในที่โล่งนะครับ ดูการดึงให้แสงเข้ามาหาตัวเองครับ ดูนะครับ เป็นไงครับ นี่นะครับคิวโปนิเกิลครับ เห็นไหมครับ ฟื้นฟูตัวเองได้นะครับดูเห็นไหมครับ นี่นะครับทองขาวทองแดงสีขาวนะครับเห็นไหมครับ เกี่ยวกับประวัติการสร้างนะครับ เหรียญ1 บาทคุดนี้นะครับ ครับผมทราบมานานแล้วนะครับแต่ผมยังไม่ทันได้บอกนะครับ นะครับ เพื่อนๆนี่ชอบบอกว่ามีครับมี5 เหรียญ6 เหรียญนะครับ ผมไม่ได้ถามว่าเพื่อนๆมี กี่เหรียญนะผม ที่ผมถามว่ามีแบบนี้ไหมนี่ก็คือ นี่ฮะที่เป็นแบบนี้ที่เป็น เนื้อเนี้ย ที่เป็นสีเนี้ย ที่จากดำเป็นขาวจากดำเป็นแดงจากแดงเป็นขาวได้ นี่ครับ นี่นะครับ ถ้าใครมีความรู้นะครับเรื่องการ แกะพิมพ์นะครับแกะ พิมพ์การ ท่านจะรู้เลยนะครับว่า พระบรมรูปท่านนี้นะครับจะไม่เหมือนพระบรมรูปนะครับจะเหมือนกับเป็น ภาพถ่ายนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือ ดูดแสงนะครับ เขาเรียกว่านะครับ การนะครับ การ ทำภาพทำพิมพ์นะครับทำพิมพ์โลหะทำเหรียญโลหะ เป็นนะครับ เป็นเหรียญเสมือนจริงนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งนะครับเหรียญครุฑนี้นะครับเป็นเหรียญแรกนะครับ ที่นะครับ ถูกจัดสร้างและออกแบบ นะครับ ไม่ใช่เหรียญที่นำไป ทำหมุนเวียนนะครับ ขั้นแรกครับนี่คือเหรียญครุฑนี่ที่เป็นเนื้อ เงินเนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ครับ ใคร ถ้านะครับถ้าเกรดจะเกรดได้ เท่าไหร่ครับดูนะครับ ทะลุประหลอดเลยนะครับถ้าเกรด เห็นไหมครับ ดูดการดึงดูดแสงของตัวเองของคิวโปนิกเกิลนะครับ อีกนิดเดียวนะครับเหรียญนี้ก็จะ เกิดเป็น ทองขาวเต็มเหรียญแล้วนะครับ ท่านดูนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ นี่คือความเป็นนะครับ โลหะที่มีค่านะครับเป็นโลหะคิวโปนิกเกิลนะครับ นะครับ เป็นการแกะนะครับ เป็น พระบรมรูปตาครุฑพ่านะครับ เป็นการแกะแบบพิมพ์แม่พิมพ์นูนต่ำนะครับดูภาพเสมือนจริงนะครับ นะครับ ตั้งแต่นะครับท่านเห็นเหรียญกษามาท่านเคยเห็นเหรียญกษาที่สวยขนาดนี้ไหมครับผิวที่ กระจายขนาดนี้โดยไม่ได้ขัดเงาไหมครับ เห็นไหมครับ ผมขนาดผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ แสดงว่าบททดลอง ที่ผมเฝ้ารอพิสูจน์มาเนี่ย เกี่ยวกับโลหะคิวโปนิกเกิลเนี่ย เป็นจริงอย่างที่ผมเฝ้ารอนะครับตั้งแต่วันแรกถ้าใครได้ดูคลิปนะครับเรื่องเหรียญ คิวโปนิกเกิล เหรียญครุฑเหรียญนี้นะครับ ตอนแรกจะผิวนะครับจะเป็น copper นะครับผิว copper ครับแล้วผม ก็ มีนะครับ ลักษณะของคิวโปนิกเกิลอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับ ผมเคยนำ ให้เพื่อนๆได้ชมในคลิปก่อนๆนะครับ ในเหรียญกษาปณ์รัชกาลปัจจุบันของเราเนี่ยครับในหลวงรัชกาลที่10นะครับ แต่เป็นเหรียญ5 บาทนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับในเหรียญ1 บาทนะครับรัชกาลที่10นะครับ เพื่อนๆคงจะดูพอรู้แล้วนะครับ ว่าเหรียญไหนคือ เหรียญที่ชุบนิกเกิลกับเหรียญไหนที่เป็นเหรียญ ที่เคลือบด้วยคิวโปนิกเกิลนะครับ แต่นะครับในเหรียญ1 บาทนี้นะครับ จะพบความแปลกอย่างหนึ่งนะครับ ในรัชกาลที่10นะครับ ท่านคงรู้เลยนะครับ ว่าเหรียญไหนคิวโปนิกเกิลนะครับนี่นะครับเหรียญทาง ฝั่งนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ถ้าธรรมดานะครับ ถ้ามันเป็นเหรียญเนี่ย ที่เป็นคิวโปนิกเกิลทั่วไปนะครับ เราจะเห็นค่าเป็นสีแดงนะครับ แต่นี่นะครับเรามาดูเหรียญ นะครับ1 บาทรัชกาลที่10นะครับ นี่นะครับ ท่านเห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าผมระบายสีนะครับไม่ได้ระบายสีไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับสวยงามไหมครับ เหรียญนิกเกิลนี้นะครับ ดูเผินๆนะครับ ดูเหมือนว่าจะสวยงามนะครับ แต่เมื่ออยู่กับคิวโปนิกเกิล เมื่อใดนะครับ นิวคิดเหรียญนิกเกิลเนี่ย ดูนะครับ จะกลายเป็น เหมือน นางสาวไทยกับ สาวชาวบ้านเลยนะครับ ในเหรียญเห็นไหมครับ ในเหรียญ1 บาทรัชกาลที่10นะครับ ท่านเห็นไหมครับสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นในคิวโปนิกเกิลนะครับ ผม นะครับศึกษาเรื่องคิวโปนิกเกิลนี้มา ตั้งแต่เหรียญครุฑนะครับยังนี่ฮะ ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปผมก็จะเห็นนะครับ จากเหรียญดำๆแดงๆนะครับ แล้วนะครับจากเหรียญนะครับ นี่นะครับ เหรียญพระบรมรูปตาแผ่นดินนะครับ ที่ แตกๆบี้ๆบดๆนะครับ สุดท้ายกลายเป็น นะครับตาแผ่นดินที่ แวววาว ใสนะครับที่ผมเอาใส่ถุงพลาสติกให้ดูนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นการกระจายแสงนะครับของโลหะชนิดนี้นะครับ ผมนะครับ ที่ศึกษาเรื่องพวกนี้ไม่ใช่ว่าเพื่อ จะค้าผลกำไรหรือจะอะไรนะครับ คือ คิวโปนิกเกิลนี้นะครับ ชาวต่างประเทศนะครับชาวต่างชาตินะครับเขาใช้ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ แต่คนไทยนะครับ มีรัชกาลที่9นะครับท่าน เป็นผู้นะครับ พา ประเทศไทยนะครับ นำคิวโปนิกเกิลมาทำเป็นเหรียญให้ทัดเทียมกับต่างประเทศนะครับ อย่างเหรียญนี่ครับ1 บาทตราแผ่นดินปี 2505เนี่ยครับ ท่านคิดว่า นี่ครับเหรียญสภาพอย่างนี้เลยครับ สภาพนี้ไหมครับที่ เป็นเหรียญใช้หมุนเวียนกัน รับรองว่าเพื่อนๆเนี่ยตอนเป็นเด็กทุกคนเคยได้ใช้นะครับ ผมก็เคยได้ใช้ตอนเป็นเด็กครับใช้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวใช้11 บาทนี้นะครับซื้อก๋วยเตี๋ยวได้2 ชามนะครับชามละแค่ตอนสมัยผมซื้อ4 ชามนะครับชามละสลึงนะครับ ดูสิครับ คือเหรียญที่เป็นคิวโปนิกเกิลนั้นนะครับ ไม่มีการนำออกมาใช้หมุนเวียนแน่นอนนะครับ คือ มีการนำผสมออกมาใช้หมุนเวียนอย่างเหมือนกับเหรียญแต่นะครับบุคคลผู้ใดนะครับใครที่มีความรู้เขาก็จะเก็บรักษาไว้นะครับ ขนาดนะครับ พื้นผิวของเหรียญตัวมันเอง มันยังฟื้นฟูรักษาได้นะครับ ถ้าคนที่ถือไว้ในความครอบครองนะครับ จะรักษาได้ไหมอันนี้ก็คือเคลือบคิวโปนิกเกอร์ไส้ทองแดงนะครับก็ นะครับ เห็นไหมครับการกระจายแสงความแวววาว อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับคิวโปนิกเกิลนะครับเคลือบด้วยทองคำบริสุทธิ์นะครับ เป็นเหรียญ50 สตางค์ปี 2500 นะครับ เหรียญคิวโปนิกเกิลนะครับที่เคลือบด้วย ทองคำบริสุทธิ์นะครับ เช่นเดียวกับเหรียญเฟืองรัชกาลที่5นะครับเป็นทองคำบริที่มีความบริสุทธิ์ที่ 69% เช่นเดียวกันกับ ทองเงินในเหรียญเฟืองนะครับรัชกาลที่5นะครับ ที่ผมนำข้อมูลนี้มาบอกกับเพื่อนๆนะครับผมไม่ได้นำมาบอกเพราะว่าหามาขายนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะขายผมก็ซื้อนะครับ แต่ต้องเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ครับ ถ้าขายให้ผมไปแล้ววันหนึ่งอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกันนะครับ ผม <laughs> จริงๆครับ มันมีค่ามากกว่าที่เพื่อนๆคิดอีกนะครับ ผมได้เห็นความจริงในคิวโปนิกเกิลแล้วนะครับในชนิดเหรียญ1 บาทนะได้เห็นแล้วนะครับ ได้เห็นในชนิดที่เมื่อเคลือบด้วยคิวโปนิกเกิลเคลือบด้วยทองคำบริสุทธิ์ นะครับผมก็ได้เห็นแล้วนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับเห็นหรือยังครับ ท่านเพื่อนๆอยากมีความรู้เพื่อนๆก็ต้องศึกษานะครับ และที่ในรัชกาลปัจจุบันนี้ครับสดๆร้อนๆเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับสวยไหมครับ นี่ครับ นะครับ ถ้าต่อไปเนี่ย สีดำเนี่ยครับสีดำไม่ใช่สีดำแบบดำสนิมนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ดำแบบ โดนเป็น copper oxide นะครับก็ไม่ใช่นะครับ ดูครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ก่อนนอนแค่นี้นะครับไม่นะครับ เป็นให้เพื่อนๆดูสิ่งที่ดีๆงามๆนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับ เหรียญกษาปณ์นะครับที่สร้างมาผิดรูปผิดแบบนะครับเหรียญกษาปณ์ที่ถูกสร้างมาเพื่อ การแสวงหาผลกำไรนะครับ ร่วมกันประณามนะครับร่วมกันอย่าให้ เขาหลอกเราได้ เขาจะให้เขาหลอกไปถึงลูกถึงหลานหรือไงครับ นะครับ คนไทยด้วยกันเองนะครับยังหลอกกันได้นะครับ ขณะชาวต่างชาติเขายังสนใจนะครับเหรียญกษาปณ์ในรัชกาลที่9ประเทศไทยนะครับ แต่คนไทยไม่เห็นค่านะครับ ทำปลอมขึ้นมาเพื่อ หวังผลกำไรอย่างเดียวนะครับ เหรียญทุกเหรียญนะครับที่เป็นคิวโปนิกเกิลนะครับผมในรัชกาลที่9นะครับผมจะเสาะแสวงหามาให้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในรัชกาลที่10ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับมีอีก2แบบครับที่จะฝากจะให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับเหรียญสตางค์รูนะครับ เป็นเหรียญสตางค์รูปี62นะครับ นี่นะครับ เป็นในรัชกาลที่6นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ เก็บไว้นะครับเป็นเหรียญสตางค์รูที่ปั๊มจากโรงกษาปณ์นะครับประเทศฝรั่งเศสนะครับ ปี 2462 นะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้นะครับกรมธนารักษ์ยังไม่ได้ตั้งประเมินราคาเพราะว่าอยู่ที่กรมธนารักษ์ไม่มีนะครับ ปี62นี่ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งคิดว่าเหรียญของเพื่อนๆมันจะเป็นเหรียญที่ปั๊มมาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ ในปี62นี้จะมี3ตัวอักษรนะครับคืออักษร ตัวกลมใหญ่นะครับอักษรหนาใหญ่ แล้วก็เป็นอักษรตัวพิมพ์นะครับแล้วก็เป็นอักษรตัวเขียนนะครับ แบบที่ปั๊มอยู่ จากโรงกษาปประเทศฝรั่งเศสนะครับจะมีความบริสุทธิ์นะครับของทองแดงนะครับ 95% นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานนะครับ แล้วในปี 2472ก็เช่นเดียวกันนะครับในยุครัชกาลที่ 7 นะครับ ก็เป็นเหรียญ1สตางค์ที่ได้จากการ คือปั๊มที่โรงกษาปต่างประเทศนะครับ ความบริสุทธิ์ของเหรียญสตางค์ทองแดงนะครับ1สตางค์แดงใน2เหรียญนี้จึงมีความบริสุทธิ์ที่ 95% นะครับ ใช้ทำคิวโปนิกเกิลได้นะครับ สำหรับเหรียญคิวโปนิกเกิลนี้นะครับเพื่อนๆนะครับไม่ใช่ว่าจะนำทองแดงกับนิกเกิลผสมกันแล้วมันจะเป็นคิวโปนิกเกิลเลยไม่ใช่นะครับมันต้องใช้ระยะเวลาต้องใช้ความอดทนนะครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับเป็นความรู้นะครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับขอบคุณครับ